โดยมีการแถลงออกมาจากคณะทำงานเปลี่ยนผ่านของโดนัลด์ทรัมป์ที่ระบุนะคะว่า อีลอน มัสก์ ได้ รับ หน้าที่ในการคุมกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาล อีกคนหนึ่งที่มีชื่อออกมาก็คือวิเวกรามาสวามีนะคะ ซึ่งเป็นนักธุรกิจด้านไบโอเทค ซึ่งเคยลงชิงตำแหน่งแคนดิเดตพรรครีพับลิกันแข่งกับโดนัลด์ทรัมป์มาแล้วนะคะแต่ว่าไม่ผ่านแพ้ให้กับโดนัลด์ทรัมป์และขณะนี้จะเข้ามาเป็นคนที่มีบทบาทในรัฐบาลของทรัมป์ โดยทั้งสองคนนะคะทั้งวิเวกแล้วก็ อีลอน มัสก์จะร่วมกันทำงานเพื่อที่จะ รื้อระบบราชการ ลดกฎระเบียบที่ไม่จำเป็น ลดค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลือง แล้วก็ปรับโครงสร้างหน่วยงานรัฐบาลกลางใหม่ทั้งหมด เป็น ภารกิจที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งของทรัมป์เป้าหมายคือเพื่ออะไร เป้าหมายคือเพื่อทำให้ รัฐบาลของทรัมป์ไร้อุปสรรคในการ implement หรือว่า ดำเนินนโยบายตามที่ได้หาเสียงกับประชาชนไว้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาในช่วงรัฐบาลทรัมป์หนึ่งก็คือในช่วงปี สองพันสิบหก จนถึงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด รัฐบาลของทรัมป์ในระหว่างนั้น ต้องบอกว่าเจอกับการต่อต้านและอุปสรรค มากมายนะคะเพราะว่ามีข้าราชการประจำบางส่วนบางคนรวมถึงคนที่อยู่ในกระทรวงที่สำคัญอย่างกระทรวง เอ่อ เพื่อการพิทักษ์มาตุภูมิที่ออกมาทั้งทางลับแล้วก็ทางแจ้ง ที่ขัดขืนไม่ยอมฟังคำสั่งของประธานาธิบดีเนื่องจากบางคำสั่งเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็มีการรวมตัวกันต่อต้าน ไม่ยอมทำตามคำสั่งที่ทำให้นะทำให้เกิด เอ่อเรียกว่าการ ตรวจสอบกันนะคะว่าขบวนการที่ต่อต้านประธานาธิบดีทรัมป์ในขณะนั้นเป็นใครมาจากไหนนะมีคนหนึ่งที่ ใช้นามแฝงมาตลอดแล้วก็เขียนบทความ op-ed นะฮะบทความ op-ed ก็คือบทความที่อยู่หน้า วิเคราะห์ของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ พูดนะคะบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ขบวนการที่จะเช็ค การใช้อำนาจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะแล้วก็มีการเปิดเผยตัวในเวลาต่อมาหนึ่งในนั้นคือไมค์เทเลอร์นะคะซึ่งอยู่ในกระทรวงพิทักษ์มาตุภูมิและนี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างของบรรดาข้าราชการที่เคยต่อต้านทรัมป์ทรัมป์กลับมาคราวนี้ก็เลยต้องมากวาดล้างคนที่ไม่เห็นด้วยคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งฝ่าฝืนแนวทางในการทำงานของทรัมป์ออกทั้งหมดโดยจะให้อีลอน มัสก์เข้ามาเป็นแม่ทัพใหญ่ในการกวาดบ้านในครั้งนี้นะคะ โดยทรัมป์บอกว่ากระทรวงที่จะให้มัสก์คุมเนี่ยก็คือกระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลชื่อภาษาอังกฤษว่า Department of Government Efficiency หรือว่า ดี โอ จี อี ชื่อย่อเนี่ยมันเหมือน Dogecoin นะซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่มีอีลอน มัสก์สนับสนุน ทรัมป์ระบุนะคะว่าหน่วยงานนี้จะทำหน้าที่ให้คำแนะนำและแนวทางจากภายนอกรัฐบาล แปลว่าอะไร แปลว่ากระทรวงใหม่นี้อาจจะเป็นหน่วยงานนอกโครงสร้างอย่างเป็นทางการของรัฐบาล แม้จะยังไม่ชัดเจนนะคะว่ากระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลนี้จะทำงานอย่างไร แต่ The Guardian ระบุว่าเป็นไปได้ว่าหน่วยงานภายใต้กฎหมายคณะกรรมการที่ปรึกษารัฐบาลกลาง ที่กำหนดวิธีการทำงานของกลุ่มภายนอกที่ให้คำปรึกษารัฐบาลและความรับผิดชอบของกลุ่มนี้ต่อสาธารณะนะคะ แถลงการนี้ของทรัมป์ยังได้โค้ดคำพูดของอีลอน มัสก์ที่บอกว่าการตั้งหน่วยงานใหม่นี้จะสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วระบบ และใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความสิ้นเปลืองของรัฐบาล หมายความว่าอะไร หมายความว่าทรัมป์แล้วก็อีลอน มัสก์มองว่า คนที่ทำงานใน ระบบ ทั้งราชการแล้วก็ใน ส่วนของการเมืองที่ผ่านมาของรัฐบาลสหรัฐมันอุ้ยอ้ายมันเทอะทะเกินไปมันไม่มีประสิทธิภาพมันสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุแล้วการผ่าตัดในครั้งนี้จะกระทบกับคนจำนวนมหาศาลที่ทำงานอยู่นะฮะทรัมป์บอกได้ว่านี่เป็นเหมือนกับสิ่งที่เรียกว่า The Manhattan Project แห่งยุคสมัยของเรา Manhattan Project เนี่ยถ้าเกิดใครที่ติดตามการเมืองอเมริกามาหรือว่าสนใจเรื่องสงครามคงจะเคยได้ยินชื่อนะคะ Manhattan Project ก็เป็นโครงการ ที่ทำขึ้นนะเมื่อประมาณเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วของสหรัฐเพื่อที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ เป็นโครงการตอนแรกเนี่ยเป็นโครงการลับต่อมาก็ไม่ลับนะแล้วก็เป็นโครงการที่ ต้องเรียกว่าเปลี่ยน โฉมหน้า ความมั่นคง และการกลาโหมครั้งใหญ่ของรัฐบาลสหรัฐนะคะเพราะว่าดูแลในเรื่องของการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ให้กับสหรัฐโดยเฉพาะทรัมป์ระบุว่ากระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลเนี่ยมี deadline สรุปการทำงานภายในวันที่สี่กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ระบุว่าการมีรัฐบาลที่เล็กลงและมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วจะเป็นของขวัญให้กับประเทศในโอกาสครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปีของการประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกานะคะ ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าหน่วยงานใหม่ที่อีลอน มัสก์ดูแลเนี่ยจะมีอำนาจมากแค่ไหนหรือจะมีทรัพยากรอะไรในมือบ้าง แต่ว่านี่คือการแต่งตั้ง คนที่ทรัมป์ไว้ใจ คนที่สนับสนุนทรัมป์อย่างไม่มีเงื่อนไขเข้ามาดำรงตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์เนี่ย คือก็ไม่อยากเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนเนาะเพราะทุกคนก็รู้จักอีลอน มัสก์นะคะเพราะว่ามหาเศรษฐี อันดับหนึ่งของโลกธุรกิจในมือมากมายทั้ง SpaceX Tesla นะคะแล้วก็ ในส่วนของโซเชียลมีเดียอย่างบัญชี X ด้วยสังเกตว่ามัสก์ชอบตั้งชื่อธุรกิจตัวเองว่า X SpaceX Twitter เปลี่ยนเป็น X แล้วเขาเคยมีเครื่องดื่ม X ด้วยนะ ก่อนหน้านี้มีการตั้งธุรกิจมากมายที่มีคำว่า X ก็น่าสนใจว่าทำไมอีลอนถึงมีความผูกพันกับตัว X ประเมินว่ามูลค่าทรัพย์สินสุทธิที่อีลอน มัสก์ถือครองอยู่มีประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ก็รวยที่สุดในโลกไม่ต้องไป คูณสามสิบเจ็ดว่ามันจะประมาณไหน นึกไม่ออกเหมือนกันว่ารวยขนาดนั้นเนาะ มัสเกิดขึ้นที่เอ่อมัสเกิดที่แอฟริกาใต้นะคะแล้วก็ได้สถานะพลเมืองสหรัฐเมื่อปี สองพันสอง ที่ผ่านมาเนี่ยอีลอน มัสก์ก็จะเหมือนนักธุรกิจทั่วๆไป ที่จะสนับสนุน พรรคการเมืองใหญ่ทั้งสองพรรค เพราะว่าไม่รู้ว่าใครจะชนะเลือกตั้งก็ต้อง แทงทั้งสองข้างนะฮะเพราะว่าใครขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยตัวเองก็จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง อยู่ต่อนะฮะ มัสเคยบอกว่าตัวเองเป็นครึ่งเดโมแครตครึ่งรีพับลิกันเป็นสายกลางทางการเมืองแล้วก็เป็นอิสระ สมัยที่บารักโอบามาลงเลือกตั้งเนี่ยอีลอน มัสก์โหวตเลือกโอบามาแล้วช่วงที่โอบามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย สองคนนี้ก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันนะคะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยโอบามาก็สนับสนุนให้ทรัมป์เอ่อให้อีลอน มัสก์เนี่ย เอ่อทำโครงการรถ อี วี นะคะแล้วก็สนับสนุนโครงการ SpaceX ด้วยซึ่ง SpaceX นี่ก็ถือว่าเป็นเอกชนแต่ว่าก็มีบทบาทในการทำงานด้านอวกาศนะเสริมกับทาง NASA ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลกลาง แต่ว่า ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอีลอน มัสก์เนี่ย เอนมาทางรีพับลิกันมากขึ้น แล้วก็เปิดหน้าอย่างชัดเจน ว่าอยู่เคียงข้างโดนัลด์ทรัมป์อย่างไม่มีเงื่อนไขหลังจากเกิดเหตุลอบสังหารทรัมป์ ในการหาเสียงที่เมืองบัตเลอร์ของรัฐเพนซิลเวเนียเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมัสก์ก็ได้มีการประกาศบริจาคเงินจำนวนมากให้กับแคมเปญการเลือกตั้งของทรัมป์ มุ่งเฉพาะการหาเสียงที่เพนซิลเวเนียเป็นหลักนะคะเพราะว่าเพนซิลเวเนียเป็นรัฐตัดสินสำคัญของการเลือกตั้ง แล้วก็ที่ผ่านมาอีลอน มัสก์ก็ใช้โซเชียลมีเดียอย่าง X เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการ ทำการหาเสียงของทรัมป์นะคะบางวันเนี่ยอีลอน มัสก์ทวีตถึง สี่ร้อย ข้อความนะคะจนกระทั่ง ไอตัวอัลกอริทึมเนี่ยคิดว่าเป็นพวกบอทนะหรือว่าเป็นหุ่นยนต์แต่จริงๆแล้วเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะก็ต้องถือว่ามัสก์มีบทบาทอย่างมากในการทำให้ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้